สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงทายดวงของปี 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบขอมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวราศีมังกรทุกท่านเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมังกรกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีมังกรนั้นถือเป็นราศีแม่ธาตุดินนะคะ มีดาวพระเสาร์ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความสุขุมคัมภีรภาพเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้นมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ ดูภูมิฐานน่าเชื่อถือค่ะ บางคนนั้นดูเป็นผู้ใหญ่มากจนแก่เกินอายุจริงเลยล่ะค่ะ มีความสุขุมรอบคอบ เจ้าระเบียบ ทำอะไรมักมีแบบมีแผน มีหลักมีการเสมอ มักมีแผนหลักแผนรองค่ะ หากให้ชาวราศีมังกรหาข้อมูลมานำเสนอนะคะ ข้อมูลนั้นจะมาแบบเป๊ะๆเป็น Presentation หรือว่าเป็น paper นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่เป๊ะมากเลย มีความระมัดระวังตัวสูง ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะคะ มีความประหยัดมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบเก่งค่ะ ชาวราศีมังกรนั้นมักเป็นนักบุกเบิก นักลงทุน นักคิดนักวางแผน นักบริหาร แล้วก็มีความอดทนสูงนะคะ มีความอึดถึกทน ทำอะไรทำจริง ไม่มีโลเลเหลาะแหละ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็มักจะเป็นอย่างนั้น มีความยึดมั่นถือมั่น มีทิฐิมานะ และยังมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิด และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในปี 2564 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ด้านการงานนะคะ ถือเป็นช่วงที่ตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวราศีมังกรเลยล่ะค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ เดินจรทับดวงชะตา และยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นหมายถึงความมั่นคง ความเติบโต ความเจริญก้าวหน้า โดยดาวพระเสาร์นั้นได้เดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีมังกรมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมของปี 2563 ที่ผ่านมาค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความเติบโต มีความเจริญก้าวหน้า ในกิจกรรมการงานค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวพระเสาร์เดินจรเป็นเดช เป็นสี หรือว่าเป็นมนตรีตามหลักมหาทักษานะคะ ท่านจะมีความเจริญเติบโต มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอันมากค่ะ อีกทั้งดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกร เดินดีเป็นจังหวะจากโคนตลอดทั้งปี 2564 เลยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมดวงชะตาในด้านการงานให้กับชาวราศีมังกรให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และยิ่งเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จทางด้านการงานให้กับชาวราศีมังกรนะคะ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปี ตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนา ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรทับดวงชะตาค่ะ และยังได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์อีกด้วยนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่เดินจรทับดวงชะตาและได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์นี้ ส่งเสริมในเรื่องของความสมบูรณ์พูนสุข ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองค่ะ อีกทั้งยังถือเป็นเกณฑ์ที่เป็นณเมตตามหานิยมอีกด้วยนะคะ ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เอ็นดูค่ะ ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับฐานเงินเดือนนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่จะขยับขยายกิจกรรมกิจการนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นเงินเป็นทองนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรบางกลุ่มนะคะ ที่มีดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์เดินจรเป็นกาลกินีตามหลักมหาทักษานะคะ ชาวราศีมังกรในกลุ่มนี้ขอให้งดการลงทุนที่มีความเสี่ยงออกไปก่อนค่ะ หรือว่าให้งดการขยับขยายกิจการออกไปก่อนนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้ท่านสามารถตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับโหรส่วนตัวของท่าน หรือติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบได้เช่นกันค่ะ และดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่าโทษทุกข์ทายเสาร์เมื่อเดินจรทับดวงชะตาก็ย่อมส่งผลให้เกิดเรื่องราวทุกข์ๆยากๆสำหรับชาวราศีมังกรอยู่บ้างค่ะ อีกทั้งท่านหลวงวิสารดลุนกรนะคะ ท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พระเสาร์จรมาต้องลัก มีการหนักอย่ายาตรา เสียทรัพย์มากนานา ทั้งชีวาจะวอดวาย ในปี 2564 นี้นะคะ แม้จะเป็นช่วงแห่งการตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ชาวราศีมังกรก็จะต้องรับภาระหนักหน่วงค่ะ ทั้งในเรื่องของกิจกรรมการงาน แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินชีวิตทั่วไปนะคะ หากต้องเดินทางค่ะ หากชาวราศีมังกรต้องเดินทางไปต่างถิ่นนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังตัวค่ะ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะคะ อย่าไปไว้ใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ ท่านจะมีสภาพคล่องในเรื่องของการเงินที่ดีค่ะ รายได้ในฝั่งขาเข้าของท่านนั้นดีงามค่ะ แต่จะมีรายจ่ายใหญ่ๆเข้ามาต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยนะคะ เช่นรายจ่ายประเภทซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือว่านำเงินไปลงทุนค่ะ ซึ่งในประเด็นของการลงทุนนะคะ หากการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงสูง หรือว่าท่านไม่มีความรู้ในเรื่องดังกล่าว ก็ขอให้ท่านนั้นมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ งดการให้ผู้อื่นยืมเงินยืมทอง หรือว่ายืมทรัพย์สินที่มีค่านะคะ แล้วก็งดการเซ็นค้ำประกันให้กับผู้อื่นอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่มีลูกหนี้นะคะ ขอให้ท่านใช้จังหวะในช่วงไตรมาสแรกของปี ในช่วงเดือนมกราคม กุมภาและมีนาคม ท่านสามารถใช้ช่วงจังหวะไตรมาสแรกนี้พูดคุยเพื่อทวงหนี้ ก็มีโอกาสจะได้หนี้เหล่านั้นคืนค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของรักๆใคร่ๆบ้างนะคะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดค่ะ ท่านมีโอกาสพบบุคคลที่สูงวัยกว่าท่านนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่มีลักษณะภูมิฐาน ดูเป็นผู้ใหญ่ พูดจาน่าเชื่อถือ เอาการเอางาน หรือว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อายุมากนะคะ บางทีก็อาจจะอายุน้อยกว่าท่าน แต่ว่าดูมีความเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าบางทีอาจจะหมายถึงคนที่หน้าแก่นั่นแหละค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเจอกับบุคคลในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าชาวราศีมังกรไม่ควรรีบเปลืองตัวเปลืองใจรวดเร็วจนเกินไปค่ะ ท่านควรรักษาระยะห่างนะคะ เรียกว่าให้ระยะเวลานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ เมื่อคบกันไปแล้ว และคบกันแบบยาวๆนะคะ แล้วท่านรู้สึกได้ว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นสิ่งใดกับท่าน ท่านสามารถสานความสัมพันธ์ไปต่อได้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ท่านและคนรักคู่ครองนั้นจะช่วยกันสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัวค่ะ ให้ครอบครัวนั้นมีความมั่นคง มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เช่น อาจจะเปิดกิจการร้านค้าร่วมกัน ซื้อบ้านร่วมกัน ซื้อที่ดินร่วมกัน หรือว่าสำหรับบางครอบครัว อาจจะซื้อรถยนต์เอาไว้ใช้งานในครอบครัวร่วมกันก็ได้ค่ะ และสำหรับบางคู่นะคะ ให้ระมัดระวังภัยจากมือที่3เอาไว้บ้างค่ะ ก็เป็นอันว่าในปี 2564 นี้นะคะสำหรับคนมีคู่ถ้าฟังในเรื่องของระวังภัยจากมือที่3ก็ไม่ต้องไปเครียดไปทุกข์ใจหรือว่าไปกังวลอะไรมากจนเกินไปนะคะ เอาเป็นว่าข้อมูลที่รู้ก่อนล่วงหน้านี้ ก็เอาไว้มีความระมัดระวังเตือนภัยตัวเองว่าถ้าคู่ครองหรือว่าคนรักของเราเนี่ยมี เรียกว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ดูแปลกๆท่านก็ให้ ตรวจเช็คหรือว่าที่คนโบราณเขาเรียกว่าตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมนั่นแหละค่ะ ปัญหาที่ท่านรู้ในช่วงต้นนะคะ มันจะได้ไม่ลุกลามใหญ่โตไปเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ถ้าชาวราศีมังกรมีความระมัดระวังนะคะ ก็จะไม่เกิดปัญหาใหญ่ๆตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของสุขภาพพลานามัยนะคะ ชาวราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะมีเกณฑ์เสื่อมโทรมทรุดโทรมเกี่ยวกับสุขภาพกายสุขภาพใจเนื่องจากเกิดภาวะความตรึงเครียดจากกิจกรรมการงานนะคะและภาระหน้าที่ต่างๆซึ่งอาจจะเกิดจากตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านที่สูงขึ้นหรือเกิดจากค่าใช้จ่ายในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถซึ่งในประเด็นนี้นะคะหากชาวราศีมังกรนั้น สร้างสมดุลของชีวิตให้ดีๆโดยการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองการกินการนอนและการออกกำลังกายให้มีความสมดุลกัน ก็จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดในเรื่องของสุขภาพใจได้มากๆเลยละค่ะแล้วคนเรามีใจเป็นใหญ่เป็นประธานนะคะเมื่อใจเราไม่เครียดและใจเราผ่องใสสุขภาพร่างกายก็จะสมบูรณ์แข็งแรงไปด้วยนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวโชคลาภของชาวราศีมังกร ตลอดทั้งปี 2564 นี้ถือว่าดาวอังคารเดินดีเป็นจังหวะจากคนตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะจึงส่งเสริมให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสมีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของเงินก้อนใหญ่ค่ะยังเดินในตำแหน่งที่ให้องคุณกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนา ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรทับดวงชะตาค่ะถือว่าเป็นค้อนตอกตะปูความโชคดีให้มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆให้กับชาวราศีมังกรอีกด้วยล่ะค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะอาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% เนื่องมาจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีดวงดาวตั้งรับกับดวงดาวจรที่จรมาแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญสุนทานบ้างนะคะ การทำบุญเสริมดวงชะตานั้นหลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะนั่นหมายถึงบุญที่เราทำนะคะจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ในช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงของเราดีบุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนาล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นค่ะโดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นทริคในการทำบุญให้กับชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนั้น ท่านเกิดในราศีแม่ธาตุดินค่ะ ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการจะทำบุญเพื่อเสริมพลังธาตุให้กับตัวเอง ด้วยการทำบุญอันเกี่ยวข้องกับอิฐ หิน ดิน ทราย ปูน หรือว่ากระเบื้องปูพื้นนะคะ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นๆอีกก็ได้ค่ะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วอธิษฐานขอให้ชีวิตนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข มีหลักฐานที่มั่นคง สร้างหลักสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างถาวรสืบไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ตลอดทั้งปี 2564 นี้ ชาวราศีมังกรโชคดีมีความสุข มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ ทำงานก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆ ได้เงินกันมากๆ ซื้อหวยถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ ขอให้รวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์กบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ